Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันแบบนี้กับน้ำอีกเช่นเคยนะคะ ในปลายเดือนกันยายนแบบนี้นะคะ นอกจากที่เราจะต้องลุ้นกันนะคะ ในเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันแล้วค่ะ เราก็ยังต้องลุ้นกันอีกว่าเดือนหน้าโรงหนังในเขตพื้นที่สีแดงนั้น เขาจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติหรือเปล่า ซึ่งน้ำก็ได้ยินแว่วๆมานะคะว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์กันอีกครั้งหนึ่งในต้นเดือนหน้านี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้มีการ confirm ออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งก็หวังว่านะคะถ้าหากโรงหนังเปิดตารางหนังต้องมีการขยับมีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างแน่นอนค่ะงั้นวันนี้นะคะน้ำยังขอรายงานโปรแกรมหนังในแบบของแนวหนังกันต่อเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราจะเป็นคิวของหนังไซไฟนั่นเองมีแต่หนังน่าดูแล้วก็ฟอร์มใหญ่ทั้งนั้นเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Coming soon.
เริ่มต้นกันที่หนังไซไฟ thriller นะคะกับเรื่องราวความลึกลับซับซ้อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่นิกแบนนิสเตอร์นะคะนักสืบเอกชนผู้เชี่ยวชาญด้านการย้อนความทรงจำเกิดไปหลงรักเมย์สาวสวยลึกลับที่จ้างให้เขานั้นไปไขปริศนาบางอย่าง แต่อยู่ๆค่ะเธอก็หายตัวไปนิกจึงต้องสืบหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ซึ่งการค้นหาความจริงของเขานะคะกลับกลายเป็นเรื่องที่สุดแสนจะอันตรายค่ะ ชาวพื้นที่สีแดงนะคะรอกันอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนค่ะสำหรับ Reminiscence ลวงอดีตรำลึกเวลาค่ะ
You're going on a journey. A journey through memory. All you have to do is follow my voice. You're going on a journey. All you have to do is follow my voice.
Reminiscence ล้วงอดีตรำลึกเวลา นำแสดงโดยฮิวจ์ แจ็คแมน รีเบคก้า เฟอร์กูสัน แทนดี้ นิวตัน และเดนิเอล วู กำกับการแสดงโดยลิซ่า จอย กำหนดฉาย 9 กันยายนนี้ค่ะ มาต่อกันด้วยดูหนังไซไฟปรัชญามหากาพย์กับเรื่องราวของพอล อาทิเดส ทายาทของตระกูลผู้ที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับการถูกโค่นล้มอำนาจของจักรพรรดิแห่งอาราคิส ดาวรกร้างและผลิตเครื่องเทศหายากอันล้ำค่าค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะดัดแปลงมาจากนิยายปี 1965 ค่ะ แล้วก็เคยถูกสร้างเป็นหนังมาแล้ว เมื่อปี 1984 แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ ส่วนในเวอร์ชันใหม่นี้นะคะ เราก็ได้เดนนี่ วิลเนิฟจาก The Arrival แล้วก็ Blade Runner นะคะ มานั่งแท่นกำกับบอกเอาไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องดูในโรงเท่านั้นนะคะสำหรับ Dune ค่ะ
My planet Arrakis is so beautiful when the sun is low. It's time.
Dune นำแสดงโดยทิโมธี ชาลาเม่ เซนเดยา เจสัน โมมัว และรีเบคก้า เฟอร์กูสัน กำกับการแสดงโดยเดนนี่ วิลเนิฟ กำหนดฉาย 13 ตุลาคมนี้ค่ะ ถึงคิวเหล่าฮีโร่พลังเทพเจ้ากันบ้างนะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเผ่าพันธุ์เทพแห่งจักรวาลที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์อย่างลับๆมานานกว่า 7,000 ปีทำไมถึงไม่เคยปรากฏตัวเลยในการสู้ศึกกับธานอส ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะพวกเขานั้นถูกสั่งห้ามไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์โลกนั่นเองค่ะ แต่ศึกใหม่ในครั้งนี้นะคะที่ทำให้พวกเขานั้นต้องออกมาเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องโลกนั้น ก็เพราะมันเกี่ยวกับการบุกรุกโดยคู่ปรับตลอดกาลอย่างดีเวียนนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องที่เขาเปิดเผยมาในตัวอย่างสุดท้ายนี้ที่ได้ปล่อยมาให้ได้ดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในโรงภาพยนตร์สำหรับ Eternals ฮีโร่พลังเทพเจ้าค่ะ
5 years ago, Thanos erased half of the population of the universe. But the people of this planet brought everyone back with a snap of a finger.
I bet you've built the perfect safe house. Well, what's this even made of? Vibranium?
Fall collection. IKEA.
Eternals ฮีโร่พลังเทพเจ้า นำแสดงโดยแองเจลิน่า โจลี ซัลมา ฮาเยก ริชาร์ด แมดเดน เจมา ชาน และคูเมล นานจิอานี กำกับการแสดงโดยโคลอีเจ้า กำหนดฉาย 4 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
Coming soon.
จากเทพเจ้านะคะมาดูเอเลี่ยนปรสิตกันดีกว่ากับภาค 2 ของเวนอมนั่นเองค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะจากที่ได้ดูตัวอย่างกันเราจะได้เห็นนะคะว่าเอ็ดดี้ที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันกับปรสิตในร่าง พวกเขานั้นพยายามจูนเข้าหากันค่ะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันของทั้งคู่ แตกต่างกันแบบคนละขั้วกันเลยทีเดียว แต่นั่นก็เป็นเพียงปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อเทียบกับว่าพวกเขานั้นกำลังจะต้องเตรียมรับมือกับวายร้ายตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้า Carnage ที่เข้าไปสิงอยู่ในร่างของฆาตกรโหดโรคจิตอย่างคลีตัส คาซาดี แต่ก็นั่นยังไม่หมดนะคะ ยังมีตัวร้ายอีกตัวโผล่เข้ามา น้ำใหญ่คุณผู้ชมนะคะ จับตาดูกันให้ดีๆค่ะ บอกไปให้ว่าอยู่ในช่วงท้ายๆคลิปนะคะ กับ Venom Let There Be Carnage ค่ะ
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
No!
We had a deal.
What's gonna happen? You gonna stop protecting me?
I am happy to eat, Mrs. Chen.
No, you cannot eat, Mrs. Chen.
What?
Nothing.
Venom Let There Be Carnage นำแสดงโดยทอม ฮาร์ดี มิเชล วิลเลียมส์ วูดดี้ ฮาร์เรสัน และนาโอมิ แฮร์ริส กำกับการแสดงโดยแอนดี้ เซอร์คิส กำหนดฉาย 2 ธันวาคมนี้ค่ะ ถึงเวลาได้เห็นตัวอย่างแรกแบบเต็มๆสักทีนะคะของไอ้หนุ่มแมงมุมขยี้หัวใจของเรานะคะจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาบอกได้คำเดียวค่ะว่า Oh my gosh มีอะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ไล่มานะคะตั้งแต่การที่ Spider-Man เนี่ยถูกเปิดโปงจนหมอแปลกต้องเข้ามาร่ายมนต์แก้ปัญหานะคะแล้วก็ยังมีการกำเนิด multiverse หรือว่าพหุจักรวาลโลกคู่ขนานอีกทำให้ปีเตอร์นะคะได้เผชิญหน้ากับวายร้ายตัวเก่าๆค่ะ ซึ่งน้องทอมฮอลแลนด์นะคะก็เคยได้โพสต์ IG Story เอาไว้ด้วยว่านั่นมันก็แค่ปลายยอดของภูเขาน้ำแข็งทั้งอัน และคุณเดาไม่ถูกแน่ๆว่าจะมีอะไรอีกชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ Spider-Man No Way Home ค่ะ
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
Be careful what you wish for, Parker.
Hello, Peter.
Spider-Man No Way Home นำแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์ เซนเดยา เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบช และอัลเฟรด โมลินากำกับการแสดงโดยจอห์น วัตส์กำหนดฉาย 23 ธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะหนังเดี่ยวของ Morbius ตัวละครจาก Marvel ที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล Marvel ค่ะ แต่จะเป็นจักรวาลใหม่ของ Sony เอง ซึ่งก็พอจะเดากันได้ไม่ยากนะคะว่าหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นตัวละครไหนโผล่มาบ้าง แต่ที่ไม่ต้องเดานะคะนั่นก็คือการปล่อยพลังของจาเร็ดเลโตในบทของ Morbius ด็อกเตอร์นักวิจัยที่พยายามหาทางรักษาโรคร้ายหายากที่มีเพียงแค่พันคนในโลก แม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ซึ่งนั่นก็คือรวมถึงชีวิตของเขาเองด้วยละค่ะต้นปีหน้าคงจะได้ดูกันนะคะใน Morbius ค่ะ
Michael, I've known you since you were a child.
Michael Morbius. Got tired of doing the whole good guy thing, huh? What's up, Doc?
Morbius นำแสดงโดยจาเร็ด เลโต อาเดรีย อาโคนา ไมเคิล คีตัน และจาเร็ด แฮร์ริส กำกับการแสดงโดยแดเนียล เอสพิโนซากำหนดฉาย 15 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
Coming soon.
มาดูกันต่อกับช่วงนี้เลยนะคะกับ 2ID Playlist ค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้น้ำจะเลือกเอาเรื่องอะไรมาให้ได้ดูกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย เริ่มกันที่ Wonder Woman 1984 ปี 2020 ค่ะ ไดอาน่าดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขมาจนถึงปี 1984 และเธอก็ได้พบกับวัตถุโบราณที่สามารถมอบทุกอย่างที่ต้องการให้ผู้ที่ครอบครองได้ เธอต้องระมัดระวังกับสิ่งที่เธอปรารถนา และหากมาตกอยู่ในมือของคนชั่วร้าย โลกใบนี้อาจจะถึงกาลพินาศ ชะตากรรมของโลกอยู่บนเส้นด้ายอีกครั้ง และมีเพียง Wonder Woman เท่านั้นที่จะช่วยได้ค่ะ
Barbara, what did you do?
ต่อกันด้วย Zack Snyder's Justice League ปี 2021 กับเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้รวมตัวกันหลังจากที่ Steppenwolf ได้ทำการบุกชิง Mother Box บนเกาะอเมซอน ซึ่ง Wonder Woman นะคะได้ร่วมมือกับ Batman ทำการออกตามหาผู้มีพลังเพื่อต่อกรกับภัยร้ายในครั้งนี้ค่ะ
They said the Age of Heroes would never come again.
Fighting the devil and his army.
The time is now.
I take it that's where your
เปลี่ยนมาดูแนวแอนิเมชันกันบ้างนะคะกับ Justice Society World War II ปี 2021 เมื่อในโลกอนาคตประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นถูกเปลี่ยนแปลงและแก้ไขโดยกลุ่มอาชญากรที่ไม่หวังดี กลุ่ม Justice League นะคะจึงได้รวมตัวกันเพื่อย้อนเวลาและสร้างสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ
Turns out the Nazis are launching a surprise attack.
Then we stop them.
แฟนๆ คอหนังแนวนี้นะคะคงจะถูกใจไม่น้อยเลย รวมถึงตัวน้ำเองด้วยค่ะ ยังไงก็เข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ดูให้จุใจกันไปเลยนะคะในแอปพลิเคชัน True ID ค่ะ
Ah, kid, you ain't seen nothing yet.
เป็นยังไงกันบ้างคะหนังแต่ละเรื่องนี่เรียกได้ว่าเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเห็นตัวอย่างเราก็ตื่นเต้นกันแล้ว อยากจะดูหนังกันแบบเต็มๆเลยนะคะคิดถึงการดูแบบจอใหญ่ๆ คุณภาพแสงสีเสียงแบบจัดเต็มในโรงภาพยนตร์ขึ้นมาเลยแหละค่ะ ซึ่งน้ำก็เชื่อนะคะว่าคุณผู้ชมก็คงคิดแบบเดียวกันกับน้ำเช่นเดียวกัน ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะ จะมีความคืบหน้าอะไรใหม่ๆ มาอัปเดตกันอีก ถ้าอยากรู้สามารถกลับมาเจอกันแบบนี้ได้ใหม่เวลาเดิมนะคะ ในรายการ Coming Soon ทั้งทาง True Vision ช่อง True Insight แล้วก็ช่อง True Movie Hits รวมไปถึง True for You กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วล่ะค่ะน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงมาก สวัสดีค่ะ
Coming soon.